อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับนี่ มาดูอาจารย์โอกับอาจารย์แสบครับ เป็นไงอาจารย์แสบ เมื่อวานแห้งนะครับ วันนี้ฝีมือดีขึ้นไหม ฮะว่าไงอาจารย์เอียว ฮะถึงเวลากรึบแล้วเหรอ ฮะ ถึงเวลากรึบยัง ฮะเจ๊ ฮะ คาโดยคลาจุดโมจุด จุดโมใจในติงอ้อย ฮะตัวมือสันมา โอ้โห ใช้ได้ครับ ไม่ธรรมดา โอ้ไม่ธรรมดาครับอาจารย์โอ้ อาจารย์แอบ ค่อยๆพัฒนาฝีมือไป ทำได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว ของป๋าแสบจะขับยากหน่อยครับ สวิง ไม่ล็อกนะครับสวิงไม่อยู่นะครับ ชานโอ โอ้ แน่นอนเว้ย โอ้ เจ้าเจ้าเจ้า โอ้ ยอดยอดยอด เออ ฝั่งโน้นสวิงลำบากนะครับอาจารย์เอฟ สวิงไม่ค่อยแรงด้วยสวิงเสียอีกต่างหาก มันไม่ล็อกนะครับท่านผู้ชม เวลาปล่อยมือมันก็จะสวิงไปเรื่อยครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด อันนี้ก็เดี๋ยวก็ดึงให้จานแอบดึงมาคืนครับพรุ่งนี้ จานแอบโยนถึงไหมนะ ตรงนี้ยี่สิบสี่ แจ๋วเลยแจ๋วเลย จานเอฟก็ใช่ย่อยนะครับ แต่ยังว่าเลยครับ จานเอฟปุ้งกีจะโค้งครับจะปัดยากครับ ปุ้งกีโค้งเวลาปัดไปก็จะเป็นหลุม ใช้ได้ใช้ได้ครับ มือใหม่ทั้งสองคนเลยครับโอ้ใช้ได้เลย เก่งเก่งเก่ง เก่งทั้งสองคนเลยครับ ฝั่งนั้นขับยากนะครับคันนู้นขับยากครับขับยากจริงครับ คันลุงเอฟนี่ขับยากนะครับ แจ๋วเลยแจ๋วเลย โอ้ ไม่ต้องมาดูเลยครับเนี่ยผมไม่มีเวลาครับวันนี้มัวแต่อยู่กับช่างดมนะครับ ช่างดมมาทำอ่ารถขุดให้นะครับ โอ้ไม่ต้องมาดูโอเคอยู่ครับ อ่าฟัง ฝั่งพี่โอจะขุดง่ายกว่าครับ ฝั่งนู้นจะเป็นดินเรียนมากกว่าครับ ฝั่งนี้เป็นดินเหนียวขุดง่ายกว่า โอเคอาจารย์โอ้แจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวไปดูไหน ไหนหลักหลักอยู่ไหน โอ้ไหนหลักอยู่ไหน หลักจะอยู่ทางนู้นเหรอ เนี่ยตรงเนี้ย
แล้วแนวตรงนะ
เหรอ
ไอ้ก็ตรงหลังมันอยู่ได้
นี่ไม่ใช่เหรอ
เรียนล้อมัน มันมาของรถเรียน เรียนตรงนี้นะ แนวก็ไงนะ มันไป
มันจะอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะ
อ่านั่นแหละที่บอก
เอาแล้วออกแล้ว ตรงนี้มันยี่สิบสี่นะ ว่างหน่อยตรงเนี้ย ตรงนี้หรือเปล่า
ก็ แนวไม่ไผ่ไม่ได้น่ะตั้งอยู่น่ะ และแนวเดียวกันเลย นี่นี่แหละตรงที่ผมเดินไป มาเห็นแท็กแมคโครไหม
ครับเห็น
และอันนั้นแหละที่ตักขวดแรกอ่ะ
แต่ ยี่สิบสี่ไม่ใช่อยู่นี่เหรอเนี่ย ยี่สิบสี่อยู่ตรงนี้ ยี่สิบสี่เมตร ตรงนี้จะกว้างหน่อยเด้อ กว้างหน่อย เนี่ยแนวยี่สิบสี่อยู่ตรงนี้แหละอันนั้นผมปักให้ทำโค้งตามไง เนี่ยตรงนี้จะกว้างหน่อยเด้อนี่ตรงนี้แหละ จำได้ว่าตรงนี้แหละที่เขาพ่นสเปรย์อ่ะ ตรงนี้แหละ เอากว้างหน่อยเด้อถึบมานี้หน่อย
มีลูกว่างหรือว่าไง
เออกว้างๆหน่อย
เอาลูกว่าง
ไม่ไม่ไม่ขาน่ะขาล่างกว้างๆมานี้หน่อย
ให้มันเข้ามาข้างในใช่ไหม
ให้มันเถิบมานี้หน่อย แล้วมันมันจะหุบเข้าไปหาหลักนู้น ตรงนี้มันกว้างสุด นอกนั้นสิบเก้าสิบแปดยี่สิบ
ว่าถ้าไม่เห็นทำไมไม่โคมันติดไม่ได้มันขาด
โอ้ แซะเลย ฝั่งนู้นก็ต้องแซะเหมือนกัน พอเวลาขนาดไม่ได้ลำบากเลย อ่ะเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าครับ แซะออกเมื่ออาจารย์ชูอ่ะ อ่ะเดี๋ยวต่อกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวบอกอาจารย์โอก่อน